ที่เคารพครับ ผมนายสมคิดเชื้อคง พรรคเพื่อไทยจากอุบลราชธานีในฐานะสมาชิกรัฐสภา ต้องขอบพระคุณครับท่านประธานนะ วันนี้ขอให้เหตุผล แล้วก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับร่างพรบกำหนดระยะเวลาดำเนินการในกระบวนการยุติธรรม ความจริงผู้ที่เขียนกฎหมายร่างกฎหมายก็ดึงออกมาจากรัฐธรรมนูญ 258 ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็คือเขียนเรื่องการปฏิรูปนะครับเพราะนั้น เวลาท่านเขียนก็เอามาก็ไม่เป็นไร สิ่งหนึ่งก็เขียนมาจากรัฐธรรมนูญก็คือว่าในกระบวนการปฏิรูปด้านกฎหมายด้านอื่นๆในรัฐธรรมนูญ 258 นั้นเขียนไว้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองด้านการศึกษาและกระบวนการยุติธรรม สิ่งหนึ่งที่ขอเอ่ยไปถึงกระบวนการปฏิรูปกฎหมายก่อนนะครับว่าวันนี้กระบวนการยุติธรรมก็เข้าใจว่ามีกฎหมายเข้าไปฉบับหนึ่งคือของตำรวจ แล้วด้านปฏิรูปศึกษาก็พรบการศึกษาซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จ แต่สังเกตว่าเรื่องนี้เนี่ยกระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราไปพูดถึง10หน่วยงานในมาตรา 5 ซึ่งเราบอกว่าจะต้องไปออกกฎหมายลูกหรือไปออกระเบียบกฎกระทรวงอะไรก็แล้วแต่ให้ดำเนินการตามร่างพรบฉบับนี้ เพราะว่านะหลักการเหตุผลของท่านก็คือว่า ทุกขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมที่ชัดเจนเพื่อให้ประชาชนได้รับความยุติธรรมโดยไม่ล่าช้า เรื่องนี้แหละครับสำคัญ รายละเอียดอย่างอื่นมันตามมาเอง สังเกตนะครับว่ากระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ย เวลาใครรออะไรตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลฎีกาหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ท่านสังเกตไหมว่ากระบวนการต่างๆมันหากำหนดเวลาไม่ได้ซึ่งก็ดีฮะท่านเสนอหลักการนี้มาแล้วจะให้หน่วยงานไปออก หลักการเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ประชาชนได้ทราบขั้นตอนพี่น้องประชาชนที่บอกว่าขึ้นศาลแล้วเมื่อไหร่จะจบ บางคดี10ปีบางคดี15ปีบางคดี6ปี7ปี หรือบางคดีนี่ก็แปลกนะ ท่านประธานนะ คดีอะไรที่โด่งดังคดีอะไรที่เป็นที่สนใจประชาชน ทั้งที่มันก็ดีสาหัสสากรรจ์เอ้ยปีเดียวก็จบ6เดือนก็จบ อย่างนี้เอาอะไรเป็นมาตรฐาน มันหามาตรฐานยังไม่เจอเพราะนั้นกฎหมายฉบับนี้เข้ามาโดยหลักการผมเห็นด้วยเพราะอย่างน้อยๆจะได้เป็นข้อกำหนดว่าพี่น้องประชาชนติดตามได้ ผมสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าเรื่องปฏิรูปขอเอ่ยกับท่านประธานนิดหน่อยเราเขียนปฏิรูปหลายเรื่องนะท่านประธานนะ ในรัฐธรรมนูญ60เนี่ย มันหายไปอยู่เรื่องหนึ่งที่ผมคาใจ ไม่ปฏิรูปศาลเลยครับ ที่มาของผู้พิพากษาที่มาอะไรต่างๆเหล่านี้ เราทำไมไม่ทำให้มันครบถ้วนกระบวนความผมบ่นกับท่านประธานไปอย่างนั้นแหละครับ เพื่อให้ได้รับรู้ว่าหลายเรื่องมันยังข้องใจกันอยู่ อย่างอื่นก็พยายามปฏิรูปกันแต่เรื่องเดียวที่เราไม่เห็นปฏิรูปคือศาลแล้วก็ไม่กำหนดมาเลย ไม่กำหนดมาเลย เอาแค่ที่มาผู้พิพากษา เอาถ้าจะเอากันจริงๆอ่ะมาอย่างไรขั้นตอนมาอย่างไรศึกษามาอย่างไร เรียนนิติศาสตร์มาแบบไหน เหล่านี้ถ้าเราจะให้กระบวนการมันครบถ้วนเนี่ย ผมพูดแถมไปเฉยๆแต่มันทำไม่ได้หรอกแต่อยากจะบอกว่ามันควรจะมีเรื่องเหล่านี้ในสังคมบ้านเราด้วย นะครับอีกในมาตรา7เนี่ยก็บอกให้เจ้าหน้าที่ทำนี่นะครับท่านประธานนะ ก็ถ้าไม่ทำก็จะบอกให้มีโทษทางวินัย หลักการที่ให้หน่วยงานไปออกจะกำหนดวันเวลาอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายประชาชนก็จะต้องเหนื่อยอยู่ดีเพราะถ้าไม่เสร็จก็ต้องไปไล่กันอีกทีว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ไม่เสร็จนะ อันนี้ไม่เสร็จนะคนนั้นไม่พร้อมนะแล้วก็ให้รายงานแล้วก็ให้ดำเนินการเจ้าหน้าที่อีกว่า ถ้าคุณทำไม่เสร็จตามหลักการเนี้ย คุณต้องผิด สุดท้ายมันก็คือว่าทุกอย่างเวลาไปออกกติกาแล้วมันเข้าไปอยู่ในระบบราชการเหมือนเดิม ประชาชนเวลาจะไปดึงระยะเวลาอะไรออกมานี่ยากครับ ระบบราชการมันก็เหมือนว่าประชาชนไปดึงอ้อยออกจากปากช้าง ถ้าบอกว่าวันนี้120วันคุณไม่เสร็จ เขาก็มีเหตุผลต่างๆนานาอีก จะดำเนินการอย่างไรฝากกรรมาธิการนะครับ ถ้าท่านใดไปนั่งกรรมาธิการเอาเจตนารมณ์เลย ว่าคดีกอไก่เนี่ยเขาบอกว่า1 ปีเสร็จ คุณรายงานว่า1 ปีไม่เสร็จเพราะ1 2 3 4 5แต่ว่าต้องบอกให้ชัดเจนนะครับในเจตนารมณ์ของกฎหมายว่าถ้าไม่เสร็จจะดำเนินการลงโทษอย่างไรอย่าเขียนลอยๆเพราะถ้าเขียนลอยๆเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะสบาย จะไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบอะไรเลยแล้วก่อนจะสอบสวนดูความผิดเจ้าหน้าที่รัฐเหล่านั้นได้เกษียณแล้วก็ยังมีเลยบางทีคู่คดีตายไปแล้วก็มี เหล่านี้ไม่อยากให้เกิดเพราะไหนๆจะทำเรื่องปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมแล้วควรจะเล่นมาตั้งแต่ล่างยันบนทั้งหมด นะครับแม้กระทั่งเรื่องตำรวจโอเคกฎหมายตำรวจเข้าไปผมก็อ่านพอคร่าวๆไปพูดแต่เรื่องตำแหน่งตัวเองซะเยอะเลย แทนที่จะพูดเรื่องความต้องการประชาชนแทนที่จะพูดเรื่องอื่นเยอะๆ กลับว่าตำแหน่งนี้จะได้อย่างไรไม่อยากให้กฎหมายเหล่านั้นไปรองรับระบบราชการมากจนเกินไปแน่นอนระบบราชการมันต้องมีแหละแต่ว่ามันต้องบังคับในกรอบกติกาที่ปฏิรูปไม่งั้นเราต่างคนต่างทำต่างคนต่างเอารัฐสภาเป็นสแตมป์เป็นสแตมป์ออกไปแล้วก็ทำยังไงก็ได้เพราะนั้นตัวเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญของกฎหมายที่ร่างเนี่ย ก็ฝากไปยังท่านผู้ชี้แจงและท่านกรรมาธิการว่าควรจะชัดเจนอย่าให้มาตีความกันอีกไม่งั้นปัญหามันจะตามมาขอกราบขอบคุณครับ
ต่อไปท่านนิคม บุญวิเศษครับ